Elon Musk ลั่นจะตั้งบริษัทใหม่ชื่อ Macrohard ตั้งใจจะชน Microsoft โดยตรงแบบไม่อ้อมค้อม ข่าวนี้ออกมาช่วงสิงหาคม และไม่ใช่ข่าวลือ เพราะมัสก์โพสต์บน X ด้วยตัวเอง ที่สำคัญเขายื่นจดเครื่องหมายการค้า Macrohard ไปแล้วเรียบร้อย หลายคนได้ยินชื่อก็นึกว่ามุกตลก เพราะมันเล่นคำกับ Microsoft แบบชัดๆ แต่พอเจอหลักฐานการจดทะเบียน ทุกคนเริ่มขำไม่ออก Trend by AI ช่องที่จะเล่าอนาคตโลกผ่าน เทคโนโลยี การเงิน และอำนาจ ให้คุณเข้าใจง่ายๆ ในไม่กี่นาที มัสก์ยืนยันเอง นี้เรื่องจริงไม่ใช่เล่น เขาให้เหตุผลว่า Microsoft ไม่มีฮาร์ดแวร์ของตัวเอง เพราะงั้นในหลักการ มันสามารถจำลองทั้งบริษัทด้วย AI ได้ พูดอีกอย่างก็คือ ถ้า Microsoft คือบริษัทซอฟต์แวร์ที่สร้างทุกอย่างด้วยคน Macrohard ของ Musk ก็จะเป็น Microsoft เวอร์ชัน AI ล้วน นี่ไม่ใช่การแข่งแบบเล็กๆ แต่คือการประกาศสงครามซอฟต์แวร์กับยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดมานาน Macrohard จะใช้แนวคิด Multi-Agent AI Grok Chatbot ของ xAI จะเป็นตัวสร้างเอเจนต์ขึ้นมาหลายร้อยตัว แต่ละตัวถูกฝึกให้เก่งเฉพาะด้าน มีทั้งนักเขียนโค้ดนักสร้างภาพนักทำวิดีโอไปจนถึงนักวิเคราะห์ข้อมูล ลองจินตนาการสิ เหมือนคุณมีทีมงานซอฟต์แวร์ครบทั้งองค์กร แต่ทีมงานทั้งหมดไม่ใช่มนุษย์ คือ AI ที่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เหนื่อยไม่พัก และถ้าเอเจนต์พวกนี้เชื่อมต่อกันเป็นระบบ มันก็สามารถสร้างบริษัทที่ทำงานได้จริง ๆ โดยไม่ต้องมีคนคุม เพื่อให้ทั้งหมดเกิดขึ้นได้มัสก์ต้องสร้างฐานพลัง AI ขนาดยักษ์ เขากำลังสร้าง Colossus ทู Supercomputer ที่เมมฟิส ศูนย์ประมวลผลที่บรรจุ จี พี ยู ของ NVIDIA จำนวนมหาศาล พูดง่ายๆ นี่คือหัวใจของ Macrohard Supercomputer ที่ออกแบบมาเพื่อรัน AI ทั้งบริษัท และยิ่ง จี พี ยู จาก NVIDIA ขาดตลาดอยู่ตอนนี้ Macrohard จะยิ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าจับตามอง มันไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ใหม่ แต่มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมท้าชนทั้ง Microsoft และ OpenAI คำถามคือ Macrohard จะเป็นเพียงโปรเจกต์โชว์พลังของ Musk หรือมันจะกลายเป็น Microsoft Killer ของจริง บริษัทแรกของโลกที่ขับเคลื่อนด้วย AI หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีพนักงานมนุษย์ แต่ทำงานได้ครบเหมือนบริษัทซอฟต์แวร์ นี่อาจเปลี่ยนสมการทั้งวงการไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะ คิดว่ามัสก์จะทำสำเร็จหรือมัน